สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพจของอ้ายโจพาแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้อ้ายโจก็สิพามาเก็บใบขี้เหล็กไปแกงนะคะ ใบขี้เหล็กกะเก็บเอานำริมทางบ้านเฮานี่แหละจ้า แต่ก็จะมีฝุ่นหน่อยนึงก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ไปล้างน้ำเอาเนาะ แต่ว่าก็มีแต่ยอดสวยๆ นะจ้า แต่ว่ามื้อนี้อ้ายโจก็สิเก็บเอาแต่ยอดมัน เพราะว่าใบมันก็บ่ค่อยงามปานใด เหมือนไม่ใช่หน้าหรือฤดูของเขาอะค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็สิเก็บเอาแต่ยอด แต่ว่าเพิ่นบอกว่ายอดมันอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวแด่ ก็ต้องเก็บใบไปผสม เพื่อจะบ่ให้มันเปรี้ยวหลายอิหยังประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าเฮาสิลองเอาแต่ยอด ยอดมันงามๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ ลองไปต้ม ลองไปต้มเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่นำธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดนาค่ะพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดนาปัง บรรยากาศบ้านเฮางามคักค่ะพี่น้อง อากาศไม่ร้อนเลย อากาศเย็นสบายดีจ้า ยามมื้อแลง บ้านเฮากะอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ มีหยังกะกินไป คนอีสานกินง่ายๆ ค่ะพี่น้อง อ้ายโจเพิ่นก็บ่ขัดใจ เพิ่นก็ลงไปเก็บอยู่ตารางนี่ล่ะค่ะ มีแต่หม่องยอดงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นป่าเป็นดง ป่าขี้เหล็กค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลบ้าน คิดฮอดบ้าน ก็เก็บบรรยากาศบ้านนาเฮามาฝากนำค่ะ คลิปนี้ก็จะถ่ายให้เบิ่งประมาณเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ ติดตามรับชมคลิปต่อไปได้ที่แฟนเพจอ้ายโจพาแซ่บเด้อค่ะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ